ครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินนครราชสีมา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า รับทุกสายโทรกับทุก missed call ไลน์นะครับไลน์ ไอ ดี นี่เวลาเข้าไลน์มันจะมีช่องไลน์ ไอ ดี กับช่องหมายเลขโทรศัพท์ให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ไอ ดี ไอ ดี คืออะไร ไอ ดี ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า แล้วกดค้นหาก็จะขึ้นไร่อรหันต์เนาะเนื่องจากเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งเบอร์ไลน์เบอร์หนึ่งเอาเบอร์โทรศัพท์ไปใส่ตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์ไลน์จะไม่ขึ้นเซฟเบอร์ไลน์จะไม่ขึ้นเข้าใจตรงกันนะครับคลิปนี้เป็นพิเศษครับฝากสื่อมวลชนนะครับฝากสื่อมวลชนทุกท่านครับช่วยช่วยลงคลิปนี้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าคนเข้าใจหลายอย่างผิดเพี้ยนมากอันดับแรกเลยที่อยากให้ช่วยก็คือหนึ่ง ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับยังทำงานประจำอยู่บริษัทเอกชนนะครับทำงานประจำอยู่นะครับไม่ได้อยู่สวนอย่างเดียวคือหลายคนเข้าใจว่าผมมาอยู่สวนอย่างเดียวตลอดเวลาอยากจะมาวันไหนก็มาเจอแน่นอนไม่ใช่ครับเนาะต้องอัปเดตตารางวันหยุดก่อนว่าผมหยุดวันไหนนะครับตารางวันหยุดผมจะอัปเดตใน Facebook ใน ไลน์ อยู่ Facebook ชื่อไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง ไลน์ชื่อ ชื่อไร่อรหันต์เหมือนกันนะครับแต่แต่เข้าไลน์อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะนะครับอย่าเซฟเบอร์ไลน์ไม่ขึ้นนะครับคือผมยังทำงานประจำอยู่คือหลายคนอยากจะมาหามาพูดมาคุยมามา มาช่วย ช่วยแนะนำแต่มาแล้วผิดหวังไม่เจอผมครับเพราะผมยังทำงานประจำอยู่โทรมาหาพี่ปาอยู่ไหนครับเอาผมทำงานครับวันนี้เอ้าก็ไม่รู้อุตส่าห์มาจากไกลมาจากนครสวรรค์มาจากมาจากนครศรีธรรมราชก็ยังมีมาจากพะเยาแบบนี้โอ้มาไกลมากอยากจะมามาพูดมาคุยมาปรึกษาหารือกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจผมยังทำงานประจำอยู่เวลาจะมาให้ดูตารางวันหยุดตารางวันหยุดเนี่ยจะมีจะมีเดือนจะมีวันอยู่ถ้าไม่มีวันในตารางนั้นแสดงว่าผมทำงานนะครับถ้ามีวันแต่ในวันนั้นตารางนั้นเป็นสีสีสีอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่สีขาวแสดงว่าวันนั้นผมมีรับนัดแล้วอาจจะอยู่ในสวนหรืออาจจะนอกสวนมีบรรยายข้างนอกหรือมีบรรยายข้างในแต่รับนัดแล้วต้องมาวันที่ตารางสีขาวเนาะสีขาวคือว่างมาเจอผมแน่นอนอยู่สวนอย่างแน่นอนนะครับจะให้ชัวร์ก็โทรมาก่อนนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้านะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งอยากจะทำความเข้าใจกันผมยังทำงานประจำอยู่นะครับเรื่องที่สองครับเรื่องที่สองคือเราจะมีฟรีอบรมนี่ครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับคือที่สวนเราเนี่ยเราจะรับรับอบรมเดือนละห้าครั้งสี่ครั้งก็คือรับหน่วยงานต่างๆรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอบตกศนใครก็ตามแต่ที่รวมตัวกันได้ตั้งแต่ยี่สิบคนขึ้นไปถ้าท่านรวมตัวกันได้ยี่สิบคนขึ้นไปอยากจะเข้ามาเรียนรู้มาแบ่งปันประสบการณ์ทำเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์ที่ไร่อรหันต์ทำอยู่รวมกันยี่สิบคนแล้วทักไลน์ผมมาโทรมาหาผมจองวันกันพอจองวันได้ปุ๊บเลือกวันสีขาวจองวันได้เลยแล้วมานั่นแน่ผมเราก็จะ ล็อกวันนะครับเพื่อที่จะวันนั้นให้กับคนนั้นกลุ่มนั้นพวกท่านเต็มๆนะครับเนาะไม่ใช่อยากมาวันไหนก็มาไม่ใช่นะนะครับการจองการจอง วันอบรมที่ไร่อรหันต์ต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้เดือนมีนาคมไม่มีวันว่างแล้วนะครับฉะนั้นเดือนเมษายนจองได้เลยตอนนี้พฤษภามิถุนากรกฎาจองได้เลยนะครับหน่วยงานต่างๆชุมชนต่างๆกลุ่มคนต่างๆนะครับอยากจะเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์จองล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับจะปึ๊บปั๊บไม่ได้นะครับเนาะมันมันมันต้องล่วงหน้านะครับ นะครับเรื่องราวที่เราทำอยู่เนาะก็ เรื่องที่สามก็เรื่องทั่วๆไปนะครับไร่อรหันต์ทำเกษตรแบบง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับเนาะก็คือเราอาจจะนอกตำราตามตำรามากนักก็ ก็ไม่ใช่เราอีกแหละนะครับเนาะตำราก็ไม่ได้ทิ้งครับแต่เราจะเน้นเรื่องของนอกตำรานะครับนอกตำราคือตำรามาทำมาเยอะแล้วทำมาเกือบทุกตำราแล้วนอกตำรามั่งเป็นไรไปนะครับเนาะการทำเกษตรครับหลายคนเข้ามาปรึกษาหารือพี่ปาครับอาจารย์ปาครับต้องเริ่มต้นอย่างไรครับผมเป็นแบบนี้แบบโน้นแบบนั้นผิดหรือถูกครับ จะปลูกอะไรดีครับนั่นแหละครับคือปัญหาเนาะอยากปลูกอะไรมาถามผมทำไมครับท่านชอบกินอะไรครอบครัวชอบกินอะไรคนรักชอบกินอะไรคนใกล้ชิดชอบกินก็ปลูกมันอันนั้นไปเลยดีครับแล้วจะมาถามผมทำไมครับเนาะง่ายๆตรงๆนะครับ สิ่งที่น่าถามก็คือต้องเริ่มต้นอย่างไรดีกว่าไหมนะครับเนาะการทำเกษตรต้องเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองก่อนนะครับเราเป็นใครหลายคนบอกเฮ้ยผมจะมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับทำเกษตรปลอดเคมีนะครับเป็นไปได้ไหมครับเนาะมันจะรอดไหมนะครับเพราะเราไม่รู้จักตัวเองครับรู้จักตัวเองก่อนครับเราอยู่ระดับไหนของการทำเกษตรเนาะเกษตรมีอยู่สี่ขั้นครับหนึ่งเกษตรปลอดหนึ่งเกษตรเคมีสองเกษตรอินทรีย์สามเกษตรปลอดภัยสี่เกษตรหนึ่งคือเกษตรเคมีสองคือเกษตรปลอดภัยสามคือเกษตรปลอดสารสี่คือเกษตรอินทรีย์อ่ะสี่อย่างนี้สี่อย่างนี้นะครับเกษตรเคมีใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าหญ้าใช้ยาฆ่าแมลงอยู่เกษตรปลอดภัยใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แต่ไม่ใช้ยาอ่ะใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ใช้ยาฆ่าหญ้าอยู่ใช้ยาฆ่าแมลงอยู่แต่เว้นระยะปลอดภัยนะครับคือเกษตรปลอดภัยเขาบอกว่าหลังฉีดเว้นสิบห้าวันค่อยเก็บเกี่ยวก็ต้องเว้นสิบห้าวันจริงๆให้มันปลอดภัยจริงๆสามเกษตรปลอดสารใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แต่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงปลอดสารพิษละนั่นคือเกษตรปลอดสารหรือปสาม สี่คือเกษตรอินทรีย์ครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับนั่นคือเกษตรอินทรีย์หรือปสี่ครับเราอยู่ปไหนระดับไหนต้องเช็คตัวเองก่อนแล้วอยู่ปหนึ่งค่อยเข้าปสองผ่านปสองค่อยมาปสามปสามจะส่งเรามาปสี่เองไม่ใช่ว่าเฮ้ยอกหักผิดหวังเกษียณตกงานจะไปทำเกษตรอินทรีย์ฝนแรงแมลงมาเชื้อราบุกคุณจะอยู่กับมันยังไง เอ็น พี เค ไม่ให้ปุ๋ยเคมีคุณจะเอาอะไรมาแทนรู้ยังครับโนให้มันต้องเข้าใจรู้จักตัวเองก่อนนะครับสอง ต้องแยกให้ออกก่อนว่าอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษครับตอนนี้ประเทศไทยเข้าใจกันผิดเยอะมากจักอะไรสารเคมีจักอะไรสารพิษครับ มั่วกันไปหมดนะครับสารเคมีสารเคมีคือสสารใดก็ตามแต่ที่มีโครงสร้างทางเคมีน้ำ เอช ทู โอ ไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมรวมกันเป็นน้ำน้ำก็เคมี แล้วใครไม่กินน้ำแล้วบอกว่าปลอดสารเคมีมันใช่ไหมนะครับเนาะ แอมโมเนีย เอ็น เอช สาม ครับโครงสร้างทางเคมีแอมโมเนียออกกำลังกายเมื่อจะเป็นลมขาดมันได้ไหมครับแอมโมเนียเกลือโซเดียมคลอไรด์ เอ็น เอ ซี แอล เกลือบ้านใครไม่มีเกลือเคมีคักๆครับสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกเคมีคักๆครับ และบอกว่าทำเกษตรปลอดเคมีมันใช่ไหมครับลองคิดดูครับเนาะสิ่งที่เราสมควรช่วยกันทำคือเกษตรปลอดสารพิษครับสารพิษคืออะไรครับสารพิษคือสสารใดก็ตามแต่ที่เข้าร่างกายสี่ทางครับกินดมฉีดสัมผัสแล้วมีอันเป็นไปเป็นผื่นคัน เป็นตุ่มแพ้ หน้ามืดตาลายแน่นหน้าอกเสียชีวิตครับกลุ่มนั้นคือสารพิษครับสารพิษคือกลุ่มไหนครับกลุ่มยาฆ่าหญ้ากลุ่มยาฆ่าแมลงไกลโฟเซตพาราควอตกัมม็อกโซนสารพัดอย่างครับที่ทำมาจากสารพิษร้ายแรงนั่นคือสารพิษสารพิษต่างหากที่เราสมควรหลีกเลี่ยงหลายคนเข้าใจผิด เข้าใจว่าปุ๋ยเคมีเป็นสารพิษนี่แหละครับอันตรายมากเลยเนาะนะครับปุ๋ยเคมีก็คือสารเคมีชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่สารพิษคนก็มักจะหลายคนบอกว่าอ้าวไม่ใช่สารพิษกล้ากินไหมล่ะนะครับคุณกล้ากินผงซักฟอกไหมล่ะ ผงซักฟอกคุณก็ใช้อยู่ทุกวันนะลองถามตัวเองดูครับอะไรคือเรื่องจริงเนาะคนก็มักเข้าใจว่าเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ผักกาดผักกาดก็จะดูดเคมีขึ้นไปอเด็ดใบผักกาดมากินก็ได้รับเคมีมันใช่ไหมครับคนก็เข้าใจว่าเอาปุ๋ยเคมีไปใส่มะม่วงมะม่วงก็จะดูดเคมีขึ้นไปเอามะม่วงมากินก็ได้รับเคมีมันใช่ไหม ใครสอนแบบนั้นครับเนาะ จะเอาขี้วัว หรือเอาปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเคมีไปใส่ผักกาดไปใส่มะม่วง พืชผักกาดมะม่วง กินอันเดียวกันครับกินเอ็นไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนมาจากปุ๋ยยูเรียหรือไนโตรเจนมาจากขี้วัวพืชกินเอ็นไนโตรเจนดูดเอ็นไนโตรเจนขึ้นไปไนโตรเจนเปลี่ยนเป็นไนไตรท์ไนไตรท์เปลี่ยนเป็นไนเตรตโมเลกุลเล็กเพื่อเอาไปกินเอาไปใช้ได้ ไม่ได้กินเคมีแล้วสารพิษสารปนเปื้อนที่เจอในพืชผักผลไม้มันมาจากไหนครับมาจากคนไปฉีดปุ๋ยไปฉีดฆ่าหญ้าไปฉีดยาฆ่าแมลงใส่มันแล้วปลิวไปติดตามพืชผักผลไม้เก็บมากินเก็บไปตรวจเก็บไปวิเคราะห์ก็เจอสารพิษปนเปื้อน นั่นต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับเนาะไปศึกษาดีๆครับ ให้มันเข้าใจครับเนาะถ้าเราถ้าเราไม่เข้าใจแล้วทำเกษตรปลอดสาร เคมีเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี จะเอาอะไรมาแทนครับเนาะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเอาอะไรมาแทนมันต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนอ่ารู้จักตัวเองว่าเราเป็นใครหรือระดับไหนแยกออกว่าอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษนะครับถ้าเราทำเกษตรปลอดสารพิษคือไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงสามารถขอใบ certify ได้แล้วใบ Q Organic Thailand ไอฟงไอฟมได้หมดแล้วเป็นไม้กันหมาขายพืชผักผลไม้ออกต่างประเทศได้สบายเลยนะครับเนาะอย่าไปหลงทางนะครับรู้จักตัวเองดีแล้วรู้จักอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษแล้วนะครับต่อไปต้องรู้จักดินนะครับดินที่เราเหยียบย่ำอยู่ทุกวันนะคุยกับมันรู้เรื่องหรือยังนะครับไปคุยกับดินให้รู้เรื่องก่อนนะครับคุยยังไงไปนั่งคุยให้ไอ้ดินมึงสบายดีเปล่าวะไม่ใช่มันต้องคุยเชิงวิทยาศาสตร์ครับเนาะเอาดินไปตรวจไปวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์ก่อนการเก็บตัวอย่างดินไปตรวจไปวิเคราะห์ก็ต้องเก็บให้ถูกเก็บให้เป็น วันที่สิบห้ามาเรียนครับที่ไร่อรหันต์นะครับรู้จักดินดินต้องรู้จักความเป็นกรดเป็นด่างของดิน พี เอช Potential Hydrogen Ion นะครับ ตรงกลางก็คือเจ็ดต่ำกว่าเจ็ดเรียกว่ากรดมากกว่าเจ็ดเรียกว่าด่างถ้าเป็นกรด ปลูกอะไรก็ไม่ดีไม่ขึ้นไม่งามถ้าเป็นด่างมากเกินไปปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่ดีไม่งามแล้วก็ไปบอกว่าปลูกอะไรก็ตายฉันน่ะมือร้อนว่ะไอ้มือเย็นเอาอะไรไปปลูกก็ขึ้นเอาไปปลูกที่ว่ะก็ไปคิดไปเข้าใจกันแบบนั้นนะครับเนาะไม่เกี่ยวมือร้อนมือเย็นไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าคุณรู้จักดินดีหรือยังตรวจดินวิเคราะห์ดินดีหรือยังเนาะดินเป็นกรดก็ใส่ปูนขาวปูนมันโดโลไมต์ใส่อินทรีย์วัตถุนะครับมันก็จะกลายเป็นกลางนะครับดินเป็นด่างก็ใส่อินทรีย์วัตถุครับผสมปรุงให้มันดีก่อนให้มันเป็นกลางก่อนค่อยเอาพืชไปปลูก เนาะรู้จักดินรู้จักดินเสร็จปุ๊บต้องรู้จักการเตรียมหลุมปลูกอ่าดินเรารู้แล้วครับผสมดีแล้วครับต่อไปจะปลูกแล้วครับจะปลูกจะขุดหลุมปลูกยังไงคะนี้ จำไว้เลยนะครับพืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังครับพืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูกครับพืชรากตื้นคือพืชพืชกลุ่มไหนพืชตระกูลส้มเนาะส้มโอส้มเช้งมะขวิดกาสังมะนาวมะขีดส้มเขียวหวานผักสวนครัวผักไม้ผลที่ความสูงไม่เกิน สามถึงสี่ เมตรอย่างเช่นแก้วมังกรอย่างเช่นฝรั่งพวกนี้เป็นพืชรากตื้นเวลาขุดหลุมปลูกไม่ต้องไปขุดลึก ขุดพอมันท่วมรากพอท่วมอ่าตุ้มตุ้มที่เราเอามาพ่วงกระถางนั้นพอแต่ขยายออกไปกว้างๆเพราะมันหากินหน้าดินไปไกลนะครับพืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังพืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูกหมาตายต้องฝังใช่ไหมครับหมาตายต้องฝังงั้นพืชรากลึกเขาหากินลึกหากินหน้าดินไอหากินใต้ดินหมาตายต้องฝังคำว่าฝังคือต้องขุดลึกๆเท่าที่เรามีเรี่ยวแรงกำลังบัญชาในการขุดครับพืชรากลึกคือพืชกลุ่มไหนกลุ่มไม้ผลที่ความสูงเกินสี่เมตรครับมะม่วงแบบนี้มะขามแบบนี้เนาะชมพู่แบบนี้ครับละมุดมังคุดลำไยแบบนี้ครับพืชรากลึกไม้สักพยุงยางนาแบบนี้พืชรากลึกนะครับดินที่ขุดขึ้นมาต้องผสมกับอินทรีย์วัตถุก่อนผสมกับซากพืชซากสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่แกบดิบแกบดำก่อนแล้วค่อยเอาลงหลุมเหมือนเดิมพอเอาลงหลุมเหมือนเดิมมันก็จะมากกว่าเก่ามันก็จะเป็นนูนหลังเต่าเหมือนกระทะคว่ำใช่ไหมครับนั่นแหละครับค่อยหาเศษหญ้าเศษฟางมาคุมแล้วลดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ก่อนนะครับ ก็ทำไมต้องลดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สามวันครั้งหนึ่งสองวันครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งเดือน เพราะพืชไม่ได้กินขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ครับพืชกินธาตุอาหารที่อยู่ในขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ธาตุอาหารเหล่านั้นจะออกมาพืชกินได้ก็ต่อเมื่อต้องโดนย่อยโดยจุลินทรีย์จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าครับเนาะก็คือน้ำหมักนั่นแหละครับน้ำหมักจุลินทรีย์ถ้าไม่มีน้ำหมักก็ไปซื้อเยมถ้ามีเยมก็ไปซื้อยาคูนมเปรี้ยวมาละลายน้ำลดครับในในเปรี้ยวยาคูก็จะมีจุลินทรีย์อยู่ ล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนให้จุลินทรีย์ไปย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่กลายเป็นธาตุอาหารพืชก่อนกลายเป็นปุ๋ยก่อนกลายเป็นอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมก่อนค่อยเอาต้นไม้ไปปลูกพืชก็เจริญเติบโตงอกงามไว จะปลูกหรือจะฝังจะฝังหรือจะปลูกรู้แล้วเนาะรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังรากลึกให้ฝังอย่าปลูกครับแล้วก็ต่อไปเราปลูกเสร็จต้องเอาน้ำมาลดน้ำนี่แหละครับสำคัญครับน้ำที่เราใช้เราเอาน้ำมาจากไหนครับน้ำฝนน้ำห้วยน้ำบ่อน้ำประปาน้ำบาดาลน้ำคลองชลประทาน น้ำที่อันตรายสุดคือน้ำบาดาลและคนส่วนใหญ่ก็มักจะใช้น้ำบาดาลเพราะเกิดภัยแล้งพอเกิดภัยแล้งก็ยกมือขอความช่วยเหลือภัยแล้งเขาก็มาเจาะบ่อบาดาลให้พอเจาะบ่อบาดาลดีใจได้น้ำก็ไปปลูกเถาฟักแฟงแตงน้ำเต้าปลูกพริกปลูกบวบปลูกแตงโมก็ว่าจะได้ไร่ละสิบตันยี่สิบตันปลูก สองสาม ไร่ได้เงินเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นไปกู้หนี้ธกสมาลงทุนนะครับนั่นคือเกษตรกรส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ น้ำบาดาลอันตรายสุดครับ แต่ก็มีบางบ่อแต่น้อยมากไม่มีอันตรายนะครับเราต้องตรวจต้องวิเคราะห์น้ำก่อนหลังจากตรวจวิเคราะห์ดินเสร็จปุ๊บก็ต้องตรวจวิเคราะห์น้ำก่อนนะครับอ๋อดินเนี่ยนอกจากวัดความเป็นกรดเป็นด่างแล้วต้องวัดค่าความเค็ม อี ซี ด้วยต้องตรวจธาตุอาหารในดิน เอ็น พี เค อาหารหลักด้วยว่ามีมากมีน้อยอย่างไรเนาะนะครับส่งดินไปตรวจที่ กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดนั้นๆนะครับการกระบวนการเก็บตัวอย่างดินตรวจดินยังไงมาเจอกันมันยาวที่ไร่อรหันต์นะครับ น้ำก็เอาไปตรวจเหมือนกันเนาะน้ำต้องวิเคราะห์น้ำก่อนผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับพริกครับพริกรับน้ำได้ความเข้มข้นของน้ำอยู่ระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย อี ซี เนาะเดซิซีเมนต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ค่าความเข้มข้นมันต้องใช้ อี ซี มิเตอร์วัดเหมือนที่เขาปลูกผักไฮโดรโปนิกเขาจะมี อี ซี มิเตอร์วัดน้ำตลอดนั่นแหละครับพริกรับได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย น้ำบาดาล สองพันห้าร้อย เอา สองพันห้าร้อย ไปฉีดให้ สองพันสองร้อย กิน สองพันสองร้อย มันจะรับได้ไหมมันเข้มข้นเกินคุณกินก๋วยเตี๋ยวปรุงเผ็ดสุดคุณจะกินได้ไหมนะครับเนาะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับเราไปอาบน้ำน้ำธรรมดาล้างหน้าล้างตาไม่มีปัญหาครับเมื่อไหร่น้ำยาสระผมน้ำสบู่ไหลเข้าตาแม่งแสบตาเพราะอะไรครับเพราะตาเรามันรับความเข้มข้นไม่ได้พืชก็เหมือนกันพืชแต่ละชนิดรับความเข้มข้นได้ต่างกันนะครับนั้นเราปลูกผักอะไรปลูกพืชอะไรความเข้มข้นที่พืชรับได้อยู่ที่เท่าไหร่เราต้องปรุงน้ำให้ได้เท่านั้นก่อนไปฉีดทางใบให้มันกิน เนาะฉะนั้นเรื่องวิชาน้ำไม่ค่อยถึงเกษตรกรครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำให้มันได้ชัดเจนก่อนน้ำมีปัญหาต้องปรุงปรุงอย่างไรแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวมาคุยกันครับไร่อรหันต์ศูนย์รู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงพูดมาครึ่งครึ่งของครึ่งชั่วโมงละสิบห้านาทีแล้วนะครับไม่กี่เรื่องเองเนาะแค่รู้จักตัวเองรู้จักดินรู้จักน้ำก็ผ่านไปสิบห้านาทีกว่าแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นอกจากรู้จักดินรู้จักน้ำต้องรู้จักปุ๋ยรู้จักธาตุอาหารพืชโรคพืชแมลงศัตรูพืชการขยายพันธุ์พืชแพคเกจจิ้งการค้าการตลาดการรวมกลุ่มการคิดบวกการคิดต่างนะครับโอ้เรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายสำคัญคือทำเกษตรต้องมีสามการและสามปลูกครับ สามการสามปลูกนี่ผมรับรู้มาจากอาจารย์ทองอาจารย์ผมครับอาจารย์ทองวิริยุทธ์ศรีเลอจันทร์ส่วนเพชรพี่ไม้ครับใครอยู่แถวพี่ไม้ก็ไปเรียนรู้กับอาจารย์ทองได้เลยอาจารย์ทองไปพิพิธภัณฑ์เกษตรทุกต้นเดือนครับเสาร์ที่แรกของเดือนไปพบอาจารย์ทองได้เลยเก่งมากเรื่องเกษตรในประเทศไทยนี่ไม่มีใครสู้อาจารย์ทองได้หรอกครับเนาะเก่งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติอาจารย์ทองเก่งภายใต้ทฤษฎี ภายใต้ปฏิบัติภายใต้เงื่อนไขที่มันสามารถพิสูจน์ได้นะครับเนาะอาจารย์ทองก็สอนมาครับสามการสามปลูกครับสามการคือหนึ่งใครที่จะมาทำเกษตรต้องมีสามการก่อนหนึ่งคือต้องมีอุดมการณ์อุดมการณ์คือต้องมีความเชื่อมั่นว่าเกษตรต้องอยู่ได้เกษตรต้องเลี้ยงชีพได้เกษตรต้องอยู่รอดไม่ใช่มาทำเกษตรเพราะอกหักผิดหวังเกษียณตกงานแล้วคุณมาทำเกษตรไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่มาด้วยอุดมการณ์นะครับสองต้องมีวิชาการต้องรู้หลักการลดต้นทุนการเพิ่มผลผลิตระยะไหนพืชต้องการธาตุอาหารแบบไหนฝนแรงแมลงมาเชื้อราบุกจะอยู่กับมันยังไง เอ็น พี เค ให้ช่วงไหนใส่ถูกที่ถูกเวลาถูกสูตรถูกอัตราหรือยังนะครับเถาฟักแฟงแตงน้ำเต้าจะปลูกช่วงไหนเดือนไหนถึงจะได้กิน มันต้องรู้ตามหลักวิชาการก่อนนะครับสามคือประสบการณ์ประสบการณ์คือการได้ลงมือทำด้วยสองแขนสองขาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ใช่ทำเกษตรจบโทประเทศไทยส่วนใหญ่ทุกวันนี้ทำเกษตรจบโทครับไม่ได้จบปริญญาโทนะจบด้วยการโทมีอะไรกูก็โทรครับโทรไหนครับโทนี่มึงมาถ่ายให้หน่อยโทนี่มึงมาคาดให้หน่อยโทนี่มึงมาหว่านให้หน่อยโทนี่มึงมาถ่ายหญ้าแถกหญ้าให้หน่อยใส่ปุ๋ยเก็บเกี่ยวให้หน่อยพอขายข้าวขายผลผลิตได้แทนที่ตัวเองจะได้เงินก้อนนั้นก้อนโตไม่ได้ครับต้องจ่ายให้โทนี่โทนี่โทนี่มึงเอาไปโทนี่มึงเอาไปให้โทนี่ก่อนนะครับเหลือตัวเองเหลืออยู่ก้อนหนึ่งสุดท้ายมาไหนจะค่าลูกไหนจะค่าเทอมค่าฌาปนกิจค่าธกสสุดท้ายมาหมดครับพอถึงฤดูกาลเดือนหกฝนตกไหมไม่มีทุนทำไงอ่ะก็ต้องสวมหัวเป็นนกเขาครับแล้วก็ไปจับข้างธกสแล้วก็ขานเนี่ยกลูกลูกกลู กูอีกครับเกษตรกรกับธกสมันเลยของคู่กันนี่แหละครับนั้นไร่อรหันต์เลยมีหลักสูตรทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสขึ้นมาเนาะครับทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสครับมาพูดมาคุยกับพวกเราได้นะครับที่ไร่อรหันต์ครับเนาะ นอกจากมีสามการแล้วต้องมีสามปลูก หนึ่งให้ปลูกเพื่อเรียนรู้ก่อน อย่าเพิ่งปลูกเยอะปลูกต้นสองต้นก่อนนะครับสองปลูกเพื่อขายผลผลิตและฝึกทำออกนอกฤดูสามปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์ยกตัวอย่างแบบนี้ครับอย่างเช่นปลูกมะละกอถ้าเราปลูกเพื่อเรียนรู้ปลูกสี่สห้าต้นก่อนเราจะได้เรียนรู้ว่ามะละกอตั้งแต่ปลูกถึงออกดอกใช้เวลาสี่เดือนออกดอกถึงเก็บดิบใช้เวลาสามเดือนเก็บดิบถึงเก็บสุกใช้เวลาสามเดือนมะละกอตั้งแต่ปลูกถึงเก็บสุกใช้เวลาสิบเดือนมะละกอมีตัวผู้ตัวเมียกระเทยกว่าจะรู้ต้องรอมันออกดอกดอกจะเป็นตัวบอกเพศใช้เวลาสี่เดือนครับหาเวลาเพาะมะละกอเวลาปลูกมะละกอให้เพาะสามเม็ดให้เพาะให้ปลูกสามต้นเพาะปลูกเพื่อเลือกเพศตัวผู้ฟันทิ้งตัวเมียฟันทิ้งเหลือแต่กระเทยไว้นะครับมะละกอมะละกอตัวผู้ดอกจะเป็นพวงไม่ค่อยติดลูกมะละกอตัวเมียดอกตุมๆคล้ายดอกกระดานงาเวลาติดลูกลูกจะกลมๆข้างในควงเนื้อบางแม่ค้าไม่ชอบทุกคนชอบมะละกอกระเทยดอกเรียวรีเล็กคล้ายดอกจำปีเวลาติดลูกลูกเรียวรียาวข้างในแน่นเนื้อหนาทุกคนชอบมะละกอกระเทยเนาะโรคมะละกอไวรัสวงแหวนครับเกิดจากแมลงใบไผ่เชื้อไมโครพลาสมาลงที่ยอดอ่อนเกิดเป็นตัวอ่อนดูดกินท่อน้ำเลี้ยงใบหงิกใบงอเห็นเส้นใหญ่เรียกว่าไวรัสวงแหวนโรครากเน่าโคนเน่าทางดินนะครับเกิดจากเชื้อไฟทอปฟลาไปทำลายระบบรากนะครับเกิดเป็นรากเน่าโคนเน่ามาโรคพืช รากพืชนะครับจัดการได้ด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาแช่ ตั้งแต่เมล็ดเตรียมหลุมตั้งแต่ตั้งแต่เตรียมหลุมลดลาดด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับแมลงศัตรูพืชใบหงิกใบงอก็จัดการเรื่องของแมลงศัตรูพืชเวลาไปไร่ไปสวนมองฟ้าหน่อยครับแมงปอบินไหมนะครับถ้าแมงปอบินแสดงว่า ช่วงนั้นแมลงวางไข่มากับลมแมงปอบินบินเพื่อโฉบกินไข่ของแมลงถ้าแมงปอกินไข่ไหนแมลงก็จบไม่มีปัญหาแต่ถ้าไข่ไหนแมงปอไม่ได้กินมันก็จะปลิวมาติดตามใบพืชเราฟักเป็นหนอนเป็นตัวกินใบพืชเราเหี้ยนเตียนยับเยินเลยแมลงบุกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจถ้าแมงปอบินฉีดกันแมลงมาเลยนะครับที่เรามีชีวพันธุ์เกี่ยวกับกันแมลงเนาะเราต้องปลูกเพื่อเรียนรู้ก่อนนะครับถ้าเราปลูกเพื่อเรียนรู้แล้วต่อไปปลูกเพื่อขายผลผลิตมะละกอก็คือลูกมะละกอผลผลิตใช่ไหมครับแล้วฝึกทำออกนอกฤดูมะละกอแพงช่วงไหนครับมะละกอแพงช่วงมีนาเมษา ถามต่อไปก่อนทำไมมันแพง มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันแพงอ๋อปลายธันวาต้นมกราอากาศเปลี่ยนอากาศวิกฤต อุณหภูมิเปลี่ยน สองถึงสาม องศาพืชก็ปรับตัวปรับตัวไม่ได้มันจะเลือกทิ้งส่วนต่างๆของลำต้นเพื่อรักษาลำต้นไว้อันดับแรกมันจะทิ้งดอก ทิ้งลูกเล็กค่อยทิ้งกิ่งทิ้งก้านทิ้งลำต้นตายมันทิ้งดอกทิ้งลูกเล็กปลายธันวาต้นมกรามกรากุมภามีนาเมษาตั้งแต่ดอกถึงเก็บดิบใช้เวลาสามเดือนมกรากุมภามีนาเมษาเมษามะละกอดิบเลยแพงไม่มีมะละกอจะไปตำเพราะมันหล่นตั้งแต่มกราต้นมกราแล้วเพราะตั้งแต่ดอกถึงเก็บดิบใช้เวลาสามเดือนเหมือนกันครับ เก็บดิบถึงเก็บสุกใช้เวลาสามเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาช่วงกรกฎาสิงหากันยามะละกอสุกก็จะแพงเพราะมันไม่มีให้กินเพราะอะไรครับเก็บดิบไปตำตั้งแต่เมษาแล้วเนาะมันจะเอาไหนไปสุกนะครับนั่นง่ายๆมะละกอนี่มันปัญหาคือดอกมันร่วงปลายธันวาต้นมกราทำไงไม่ให้มันร่วงแค่นั้นเอง ปลายธันวาต้นมกราเราเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรจำไว้แค่นี้ครับ ขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผล ขี้หมูกินหัวครับพืชที่เราปลูกและกินหัวลงหัวครับกระชายอ่า กระพวกกระชายพวกเผือกพวกมันมันเทศต่างๆกินหัวต่างๆเน้นหนักไปทางขี้หมูขี้หมูมีเคโพแทสเซียมสูงหน้าที่เคคือเปลี่ยนรากเป็นหัวเปลี่ยนหัวเป็นแป้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรส ขี้วัวกินใบนะครับในขี้วัว ทำไมขี้วัวกินใบต้องเข้าใจกันว่าในในชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยครับมี N ไนโตรเจนอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อากาศที่เราหายใจ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ธาตุอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาเกิดฝนตกเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องเกิดการอัดอากาศ N ในชั้นบรรยากาศโดนอัดตกมากับเม็ดฝนครับพืชก็ดูดเอา N ไปกินไปใช้ได้สังเกตไหมครับหลังฝนตกหญ้าเขียวต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขาเยอะทำไมอะทำไมฝนไม่ตกมันมันไม่เป็นแบบนี้ล่ะก็น้ำฝนมันเย็น เอาถ้าน้ำฝนเย็นเราเอาน้ำปลาน้ำแข็งไปรดนี่มันจะเขียวมันงามไหมทำไมมันไม่เขียวมันไม่งามน้ำฝนเย็นไม่ใช่ละนะครับเนาะ ที่น้ำฝนฝนตกแล้วต้นไม้มันเขียวงามก็น้ำฝนมี N ไนโตรเจนซึ่งมาจากชั้นบรรยากาศอยู่แล้วนะครับพืชดูดเอา N ไปกินไปใช้ได้หน้าที่ N คือสร้างใบสร้างลำต้นสร้างยอดอ่อนสร้างส่วนที่เป็นสีเขียวงั้นพืชในเขียวหลังฝนตกแต่กิ่งก้านสาขาเยอะวัวควายมากินพืชมากินหญ้ามูลของวัวของควายของสัตว์ที่กินพืชขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้แพะขี้ช้างขี้ม้าก็จะมี N ไนโตรเจนเยอะหน้าที่ N คือสร้างใบสร้างลำต้นสร้างยอดอ่อนสร้างส่วนที่เป็นสีเขียวผักสวนครัวหอมผักชีคะน้าผักกาดสลัดขึ้นช่ายเรากินใบทั้งนั้นครับใส่ขี้วัวก็เพียงพอแล้วนะครับขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลครับขี้ไก่หรือขี้สัตว์ปีกขี้เป็ดขี้ไก่ขี้นกกระทาขี้ค้างคาวขี้สัตว์ที่กินหัวอาหารจะมี P ฟอสฟอรัสสูงหน้าที่ P ฟอสฟอรัสช่วยในการแตกรากแขนงติดดอกติดผลจะสังเกตว่าถ้าใครปลูกมะนาวใกล้คอกวัวคอกควายมะนาวต้นจะใหญ่ใบเขียวหนาปึ๊ดแต่ไม่ค่อยติดลูกก็จะได้มะนาวพันธุ์ใหม่ทันทีพันธุ์ดูใบมีแต่ใบให้ดูครับไม่มีลูกให้ดูถ้าใครปลูกมะนาวใกล้คอกไก่มันก็จะดกเป็นพิเศษครับเพราะมี P ฟอสฟอรัสเยอะหน้าที่ P คือติดดอกติดผลเนาะมะละกอเรากินผลครับนั้นปลายธันวาต้นมกราเตรียมเตรียมดินนะครับใส่อินทรีย์วัตถุใส่ขี้วัวน้อยหน่อยแต่ใส่ขี้ไก่เยอะหน่อยครับเศษหญ้าเศษฟางคุบรดน้ำหมักจุลินทรีย์ตั้งแต่ปลายธันวาต้นมกรา P ฟอสฟอรัสก็จะเพียงพอพอ P ฟอสฟอรัสเพียงพอดินเราก็คุมด้วยหญ้าด้วยฟางมันก็จะไม่มีปัญหามันก็จะไม่หนาวเพราะพืชไม่ได้หนาวที่ใบที่ยอดที่ดอกมันหนาวที่รากหนาวที่โคนนะครับ มะละกอดอกก็จะไม่ร่วงพอมะละกอดอกไม่ร่วงเราก็จะมีมะละกอกินตลอดทั้งปีแค่นี้ครับขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลนะครับเนาะอ่ะนอกจากปลูกขายปลูกเพื่อเรียนรู้ปลูกเพื่อขายผลผลิตแล้วก็ฝึกทำออกนอกฤดูหอมผักชีแพงช่วงไหนครับหอมผักชีแพงหน้าฝนทำไมผักชีแพงหน้าฝนผักชีผักอบน้ำครับฝนตกโดนชีชีช้ำชีช้ำชีเน่าชีเปื่อยไม่มีชีขายในหน้าฝนหน้าฝนชีเลยแพงทำไงไม่ให้ชีช้ำในหน้าฝนกลางสแลนครับไม่ต้องปลูกเยอะปลูกน้อยแต่ได้ผลผลิตเยอะปลูกน้อยแต่ขายได้ราคาดีดีกว่าไหมนะครับดีกว่าไปทำเยอะแล้วเหนื่อยเนาะนะครับต้องฝึกทำออกนอกฤดูให้มันได้นะครับแล้วก็สามปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์เนาะปลูกมะนาวอย่าขายแต่ลูกมะนาวต้องตอนกิ่งมะนาวขายต้องทำมะนาวแฟนซีขายต้องทำน้ำมะนาวขายต้องทำมะดองต้องทำมะนาวดองปลูกฝรั่งอย่าขายแต่ลูกฝรั่งต้องทำกิ่งฝรั่งขายต้องทำน้ำฝรั่งขายต้องทำฝรั่งดองขายให้ถึงขั้นที่สามนะครับปลูกเพื่อขายผลพอได้ขายกิ่งพันธุ์การแปรรูปถ้าทำเกษตรถึงขั้นที่สามอยู่ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีสามการต้องมีสามปลูกมีหรือยังไม่มีมาไล่อรหันต์ก่อนมาฝึกก่อนสำคัญคือสุดท้ายครับรูรั่วชีวิตครับชีวิตคนก็เหมือนกับโอ่งน้ำนั่นแหละครับตราบใดที่โอ่งน้ำมันมีรูรั่วน้ำเติมเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเต็มครับเหมือนกับคนครับตราบใดที่ชีวิตเรายังมีรูรั่วอยู่ เศรษฐกิจพอเพียงคุณจะทำได้ดีแค่ไหนก็ตามแต่เงินเดือนคุณจะสูงแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าชีวิตคนมีรูรั่วมันก็รั่วหมดนั่นแหละครับรูรั่วคนมีอะไรมั่งครับหนึ่งครับไพ่หวยมวยม้าการพนันครับสองครับสิ่งเสพติดของมึนเมาครับสามคือครับความมีหน้ามีตาในสังคมครับผมเป็นผอ.ผมเป็นผู้อำนวยการครับผมต้องมีบ้านหลังใหญ่มีรถคันโตมันจำเป็นไหมนะครับสามก็คือความ ความนำสมัยครับโทรศัพท์รุ่นใหม่เอามาฉันก็ซื้อฉันก็เอาฉันก็ดาวเครื่องเดิมถ่ายรูปได้ไหมส่งข้อความเข้าใจกันอยู่ไหมมันอยู่ได้ไหมนะครับความสวยความงามครับหน้าเด้งเต่งตึงก็ต้องผ่านหน้าฉันก่อนนั่นคือรูรั่วชีวิตครับรูรั่วใหญ่ทั้งประเทศตอนนี้ก็คือพี่จนเพราะบนล่างหวยนะครับเอาละครับซื้อแล้วครับบนล่างล่างบนอยู่นั่นครับปีเดือนหนึ่งสองครั้งครับสิบหกกับหนึ่งครับรูรั่วเหล่านี้นะทำให้มันเล็กลงได้ไหมทำให้มันแคบลงได้ไหมหวยก็สิบหกกับหนึ่งเหลือหนึ่งอย่างเดียวได้ไหมหนึ่งมีบนกับล่างเหลือล่างอย่างเดียวได้ไหมล่างงวดละยี่สิบเหลืองวดละสิบได้ไหมทำให้มันเล็กลงเล็กลงแคบลงแคบลงในที่สุดเราก็จะอุดรูรั่วได้เหมือนที่ผมอุดได้แล้วตอนนี้เมื่อก่อนแปดปีเก้าปีให้หลังผมก็รูรั่วเต็มไปหมดเหมือนกันครับแต่เรามาเรียนรู้ทฤษฎีพอเพียงมาเรียนรู้เรื่องรูรั่วชีวิตแล้วก็สามารถอุดได้ได้เท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นเนาะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับคุณสามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้อีกเยอะแยะมากมายจีปาถาครับในไร่อรหันต์สไตล์แห่งนี้เกษตรนอกตำราแห่งนี้นะครับก็ฝากไว้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับบ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินนครราชสีมาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้ารับทุกสายโทรกลับทุก missed call นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ให้คลิกอยู่ตรงช่อง ไลน์ ไอ ดี ไอ ดี คืออะไร ไอ ดี ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมก็ไปกดค้นหาก็จะขึ้นไร่อรหันต์เนาะเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งเบอร์ไลน์เบอร์หนึ่ง save เบอร์ไลน์จะไม่ขึ้นนะครับนี่ครับเรื่องราวต่างๆของไร่อรหันต์แค่เสี้ยวหนึ่งแค่นั้นเองนะที่เล่ามาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับแค่เสี้ยวหนึ่งแค่นั้นเองงั้นเวลาอบรมเราต้องใช้เวลาทั้งวันมันมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะครับต้องเข้าใจทุกคนนะครับเนาะถ้าใครสนใจอยากจะให้เราไปช่วยบรรยายช่วยอบรมนอกสถานที่ในองค์กรของท่านในหน่วยงานของท่านเกษตรทฤษฎีใหม่เพราะตอนนี้คนหันมาทำเกษตรเยอะมากนะครับหันมาเรียนรู้เรื่องของเศรษฐพอเพียงศาสตร์พระราชาเยอะมากนะครับหลายคนทำถูกหลายคนก็ทำไม่ถูกนะครับถ้าสนใจเรื่องราวของไร่อรหันต์สไตล์ไร่อรหันต์ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ครับตามวันว่างเนาะถ้าวันว่างเราก็จะไปช่วยให้ความรู้ได้นะครับก็ ติดต่อกันเข้ามาก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์เกษตรนอกตำราสวัสดีครับ